ดับช็อต
สวัสดีครับ วันนี้โบมีร้านเติม UC มาแนะนำนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ร้าน RICHMAN SHOP เติมง่ายๆ นำเลข ID และชื่อตัวละครไปที่ LINE @RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะครับ เดี๋ยวหาร้านไม่เจอ หรือเติมผ่าน Facebook Page RICHMAN SHOP มีหลายราคาให้เลือกนะครับ และตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นใหม่สำหรับลูกค้าใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าถูกกว่าในเกมมากๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
ครับ
โอ้โห
เอาไหนตึกแดงใช่ป่ะ
โอ้โหเยอะเกิน
หนามมวยแม่งเลยเหี้ย อุ้ยหนามมวยไม่ไหวปะมาแล้ว
หนามมวยไม่ไหววะเอ้ยแล้วทำไมผมมาหนามมวยเนี่ยไปลงนี้ไป
กูลง
โอ้โหหนามมวยเยอะมาก
ชั้นสอง แดงมี
เจ็บเจ็บมาหาพี่ตูนแล้วตัว
เข้าไปยัดมันก่อน
เอ้ยไม่ตายได้ไงวะ อุ้ย
น้ำ บอดตายไปแล้ว มวยก็ยังมีอยู่
น็อกหนึ่ง
ไหน
ตรง
ข้างหลังใช่ปะ
ชั้นสองอะ
มวย เล่นไม่ได้3ตัวนะในมวย3ตัวเลย
โอ้ยเฮียพลาดอีกแล้ว มีตัวชิดผมตัวนึง
ตรงไหนบอก
น่าจะบอท ชัดเจนแล้วบอท
ที่บอดมีตูตีมีแรงมากโบ
มี M7 ให้ กับ
มีลูกปะ
UMP มีลูกแค่20นัดแล้วก็ UMP มี140กว่า
คาสิโนแม่งล็อกกูขาดเลยว่ะข้ามไม่ได้
มันจะข้ามนะ คาเซีย
ที่ไหนข้าม
ตรง รั้ว น็อกหนึ่ง
กูเห็นแล้ว
ผมจะข้ามนะ ไปโซนตึก สวยอีกตัวนะมันกลับละ
เก็บได้ตัวหนึ่งอะ เดี๋ยวมันข้ามมากูนะนัด
ผมจะ
เดี๋ยวขอไปเอายูวีแป๊บ
ชิดมันอยู่เนี่ย มันชิดผมแทนวะ
มีรถมาว่ะ
กูไม่เอาละกูโดด
เดี๋ยวผมกลับไปก่อนครูตุนกลับ
โหเต็มเลยเฮียรถมาเต็มเลย แยกว่ะ
ของมันจะไม่พอสู้เนี่ย
ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
ไปแจม
ได้ตัวหนึ่ง
ไปเคลมเขาต่อไป
คาสิโนเหรอหรือว่าไงเกมไหน <laughs>
ใช่
มาแล้วโบ
ชั้นสองผม
ออกไม่ได้ถ้าออกเข้าไปโดนหลังทุบแน่
นะผมสไปเดอร์แมน หามันก่อน มันหมุนยาอยู่ ตาย
สวย
M4 เหลือนะกับลูก AK เต็มเลย แต่ลูก M4 ผมไม่มีให้นะ
คาสิโนยังไม่หมดนะ ไอตี้ชาร์จอะ
ระวังมันยิงได้นะตรงนั้น
นอนละนอนละ
โอ้โหหัว2 เม็ดไม่แตก
รถเข้า
ยิงเรียกมา
ดาดฟ้า
ยาผมเยอะมากเลยนะบอกก่อน
โอ้โห
ยิงกดอยู่คานมาคานมา
ชานฟ้าใจเย็น
น็อกหนึ่ง
ตรงไหนเนาะ
ตรงข้างหลังเนี่ย ตายหนึ่ง เอาได้นะข้างๆเนี่ยตึกเย็นสองเนี่ย ไปแจมปะ
ได้
ล้มหนึ่ง หลบช็อตเฉยเลยโอ๊ย โดนไกลๆเสือกมา ชุบได้โดนๆเลย
ชุบมาชุบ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 
ชุบก่อนเลย ผมคานอยู่
มันมา
ผมเล่นเองพี่เดี๋ยวผมเล่นเองพี่ไปชุบโบเลย
ชุบด่วนๆเลย ซ้ายซ้ายมา
เอาท้ายก่อนมันอยู่
สวย
หมดตี้นะ แพ้เฉยเขาบอกว่าแพ้ เขาบอกว่าแพ้เฉยบอกครูจิ๋ว <laughs>
ใคร
ธรรมดา
มิวบอก
อ๋อ เล่นดีแล้วเล่นดีแล้ว
เฮ้ยคูณ6ไปไหน
หาย
อยู่ในบ้าน
เอามาดิ บ้านไหน โอ้ยโอ้โห what the fuck มันเนียนเหรอ
เนียนอยู่ตั้งนานแล้วตัวเนี้ย
ซ้ายโอ้โหเดี๋ยวเอ็มตี้เลย
เจ็บหนักเจ็บหนัก
เจ็บ
เจ็บ
จะ
หนักใช่ไหม
หนักๆเลยโบจะล่วงจะล่วง
ล่วงแล้ว
เขาออกปะ
ออกนู่นออกไกลเลย
เฮ้ยมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ใกล้ใกล้ใกล้
หนีเฉย ใกล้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 ตัวนะ ได้ผมยังไงเนี่ย ได้ผม มีรถชิดปะ
รถเขามาช่วยป่ะหลังเนินเนี่ย
ใช่ใช่อยู่ตรงบ้าน ทะลุอยู่เห็นอยู่ตรงบ้านตรงอิฐอะอิฐขวานะ ตรงนั้นแหละ หมดละ
หมด
เหมือนในโกดังมีอีกตัวป่ะ
มีรถอยู่นะขวา
มีรถยิงกันอยู่ยิงกันอยู่ โบบากันอยู่
เจอแน่นอนนะ
เราจะโดนสองทางนะโบ
เดี๋ยว ออกขวาก่อน ลง
โบเจ็บ
เนาะ เคลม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 
ปั๊มยานะปั๊มยานะ ก่อเกิดแตกแล้วกู
ข้างหน้าผม ตายหมด
สวย
ก็มาดิวะ
เฮ้ยเฮียยิงได้ตัวเดียวกู ไอโบเอาไปรับกระสุนตลอดเลย
ต้องการอีกแค่4ตัวพอละ
กี่ตัวละ
16ละ
กูได้ตัวเดียว
หาคลิปเดิม
กูได้ตัวเดียวกูยังไม่พูดเลย
<laughs> มันคงไม่ไปอยู่ข้างบนสุดหรอกผมว่ามันเจอแต่ตี้ล่าล่ะตี้ล่าเกือบหมดเลยนะ เพราะมันขับรถหากัน
แล้วมึงดูจากการเข้าเปกาโดดิ
ทุกตี้เลย เขาล่าหมดเลย
เออ โอ้โห
โอ้โห 4-5 คันแล้วลงในเฉพาะในเปกาโด5ตี้ รวมตี้เราบ้าเปล่า
ลงอย่างเยอะเลย
อย่างเงี้ยชอบมันดิ
เล่นอย่างเงี้ยมันได้งัดได้อะไรนะ
แต่เราแห้งของนะที่ตึกแดงอะโบแห้ง
ไม่มีอะไรเลยมีคนมาชัวร์ละ สวย ผมว่าเพื่อนมันอยู่บนวะ ชัวร์เลย
ใช่
ออกก่อนออกก่อนออกออกออกก่อนเราโคตรเสียเปรียบเลย
มาเดี๋ยวกูยิงเอง
น็อกหนึ่ง มันออกไม่ได้
น็อกไปหนึ่งตัว
แล้วกูยิงน็อกด้วยนะ แล้วไอ้โบขับรถชนอะไร
เอ้ย
ชนิน
ไอ้เหี้ย
เนี่ยขออีกสี่ตัวนี่
16 16 ที่สี่เลย
ไอ้
มึนจัดไอ้เหี้ยขับรถชนก็อีกว่าแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะทำไมค้าง
ผมขอ4ตัวไม่ใช่ขอที่4โอ้โห